ดูครับดูครับทางโอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้
อร่อยมากเลยฮะ
อร่อยไหมครับผม เพื่อเพื่ออะไรนะวันนี้เราเพื่อสตอ
รถไม้เบรก
อ๋อยำไหนรถไม้เบี้ยวอ๋อยำเลยเดียว
อันนี้เรามา หาให้ลูกพายลุงหวินครับ
อ่าแล้วลูกปลาลุงวินนะครับลูกปลาลุงวินครับลูกปลาลุงวินต้องได้กิน
ต้องได้กินอยากกินก็ได้กินครับผม
สตอ ต้องได้กินสตอดิมึงแรงดิ ต้องได้กิน
สตอ
ต้องได้กิน
สตอ
ต้องได้กิน
สตอ
กิ้งกลิ้ง
สตอ
พอแล้ว แปรงฟันด้วยนะไอ้เหี้ย
ปะจอนปะจอน
ปะจอนแล้วยังไม่จอนจอนที่แล้ว ไอ้ตึงหน่อไม้ดิปลัดอะดิสตอไปดิตะเกียบได้เบาเจ้าได้หัวหัวปลัดแหน่อีปลัดละดิ แป๊กเราอีแป๊กหนังจับยัง โอ้ ตึงแล้วเอ้ย
มันแบกมั้งครับพี่
อ้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูปลัดกูปลัด
ไอ้ยาว
เอ้ย เอ้ย ตาไล่เลย เอ้าเลตาเอ๊ะเร็วเลตา เอ้าเบ๊ปอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ป้าไปคิดว่าเอ้ย
แน่นอนจริงอ่ะไม่ได้ดักเจ้า
ข้าวปลาเลยสวัสดีครับผมสวัสดีก่อนอุ้ยเออวันนี้ปลาปลาครับผม
เดี๋ยวห้ามากิน
พันแปดร้อยคนครับผมสวัสดีครับอ่า อ่า ไอ้ตาเวทเป็นยังไงครับผม
หน้าดำเลย
ไอ้ตาเวทเป็นยังไงครับผมไอ้ตาเวท
หน้าดำมาแล้ว
น่าทำมาแล้วเป็นไง อ่ามึงไม่ได้ไปเมื่อกี้เดี๋ยวกูก็ได้ไปไปคอยสตอ
ไปแล้ว ไม่ได้
ไปแล้วเดี๋ยวบิน เมารถครับผมสวัสดีครับ
เออ อันนี้
เอา
นี่เจ้าชู
เอาเอาอย่าคนเจ้าชู้เอา
เดี๋ยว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 ใครมา
เอา ใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมา
ใครมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมา
ใช่
อ๋ออยู่นู้นเยอะเหรอ
ลุงตะวินปั่นกล้องจังไหนลุงตะวินนะ อ๋อหมูกระดาวน้องหมูดาวอ้าวได้กินหมูกระทะผมวันนี้ อันนี้ลุงวินครับผม
ผมเลยก็บอกเดี๋ยวผมบอกบอกว่า
เดี๋ยวไปหาลุงวินก่อนครับผมวันนี้
เออไม่ไม่มันเป็นบ้านแต่ว่ามันมันมันพอ คือ
โอวินสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีคุณแหม วันนี้ลูกไปมาเยือนบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ดีใจสิครับ
อ๋อดีใจสิครับโอ้โห
พี่บอย
ชัดครับชัด
ว่าผมบอกพอเดี๋ยวว่าผมเด็กคืนผมฟันว่าบ้านพี่นี่มีโตลูกตังอยู่เนี่ยโต
วะ อ๋อจริงเหรอ
ไม่รู้ฟันเป็นจริงไหมเดี๋ยว
ต้องสู้แล้วกันนะ
มัน
เอ้า
ฟันเป็นจริงไหมไหม
โตแต่ว่า
ว่าโต
แต่ไม่พี่พี่ฟันเหมือนกัน
โตลูกตังอยู่นี่
ฟันเหมือนกัน
ไปไหน
ฟันว่าที่นี่มีงานแต่ง
อ่า
อ้าว
เอ๊ะเอากัน
อ้าว
เจ้าซ่าอยู่ไหนอ๋อ
จะเท่าอยู่ไหนวะ ไอ้เป๊กสตอสตอลุงสตอไง
ไอ้ยาเป็กเออ
สตอลุงวินไอ้ลุงไอ้ลูก
ไม่น่าเลย
ต่อลูกพายลุงวิน
อ่า ลูกไปลุงวินต้องได้กิน
ลูกพายลุงวินต้องได้กินสตอ
ไอ้เป็ก
เออ
ไอ้เป็กไม่น่าถือนิสัยมันเลยอะ
ทำไมฮะ
สตอ
เอา
พี่ต้องการอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เออ
ขอแรงแดงโอ้น้องแก้มแดงแดง
โอ้น้องแก้มแดงเออ เออ เออ
ลงก่อนนะ
เออ
ลงก่อนนะ
โอเค
ให้ก็ไปเจอกัน
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์ในต่อไลฟ์ครูเบียร์นะครับเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะฮะเดี๋ยวไปทำย่างหมูกระทะกินกันก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ต่อไปครับผมขอบคุณมากครับผมทุกคนฝากติดตามด้วยไปเจอต่อในไลฟ์ครูเบียร์นะฮะ ไลฟ์อะไรนะเกี่ยวอะไรอะไรนะ ไลฟ์เฟซนะครับในเฟซครูเบียร์ผมไปดูเลยครับผม ลืมไปดู TikTok เมื่อกี้ที่ขอยสตอของอ่าคุณเจตรินด้วยนะฮะเดี๋ยว โอเคบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเราไปดูก่อน
มีนะคะ ตัวนี้หนูไปเอามาจากร้านแสน
เอ้าตกใจหมด
แสนสวย